สวัสดีครับโอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับทุกท่านมาดูนะครับมันสำปะหลังนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์แมกมาสารจับใบนะครับวันนี้มาเจอกับชาวสวนนะครับ ตัวเป็นๆนะครับเดี๋ยวมารู้จักกับท่านชาวสวนนะครับเกษตรกรตัวจริงนะครับอ่าแนะนำชื่อหน่อยครับที่นี่ที่ไหนครับ
ครับกับผมสวัสดีครับผมนายยอดธงเถาวัลย์ เกษตรกรจังหวัดสระแก้วอำเภอวัฒนานคร ตำบลแซอบ้านเขาพรมสุวรรณครับ มันสำปะหลังห้าเดือนครับนี่ครับ
โอ้โหห้าเดือนเหรอครับ
ตั้ง ครับห้าเดือนเองครับผมใช้สารจับใบแมกมา
โอ้โห
ผสมกับปุ๋ย ทางใบตามท้องตลาดทั่วไปฉีดพ่นเดือนละครั้ง
อืม
ปี
ครับ
ปีที่แล้วครับผมไม่ได้ใช้สารจับใบแมกมา ผลผลิต มันปีหนึ่งหัวยังไม่ดกใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห
ปีนี้ เห็นเขา ดูเห็นเขาขายใน เฟซบุ๊ก ก็เลย ทดลองซื้อมาใช้ครับ
อืม
ซื้อมาใช้แล้วเห็นผลจริงครับ สารจับใบแมกมาผมฉีดพ่นเดือนละครั้งผสมกับปุ๋ยทางใบ
ครับ
ช่วยลดต้นทุนครับเพิ่มผลผลิต แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
โอ้โห
ปลอดภัยครับผม
สุดยอดมากๆครับก่อนหน้านั้นเป็นไงผลิตภัณฑ์ที่เราเราได้กับเมื่อใช้กับสารจับใบแมกมา ก่อนหน้านั้น
ก่อน ก่อนหน้านั้นครับ ไม่ไม่ดีเหมือนเหมือนนี่ครับ
โอ้ไม่ดีเลยนะ
ไม่ดีเหมือนสารจับใบแมกมา ปีที่แล้วผมมันผม อายุหนึ่งปีหัวยังไม่ดกใหญ่ขนาดนี้อันนี้แค่มันห้าเดือนตั้งแต่ผมใช้สารจับใบแมกมาผสมกับ
อืม
ปุ๋ยน้ำ ตามท้องตลาดทั่วไปครับฉีดพ่นเดือนละครั้ง
โอ้โห
ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
เดือนละครั้งเองเนาะ
ครับเดือนละครั้ง
ถือว่าได้ผลดีมากๆเลย
ได้ผลครับได้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหทุกท่านดูนะครับโอ้โหต้นนี้ก็ประมาณสิบกว่ากิโลเนาะ
ครับ
หรืออาจจะมากกว่านะเนี่ยดู
สิบ ถ้าถ้าถึงปีนี่
ดกมากเลยนะครับ
นี่ขนาดแค่มันห้าเดือนเองครับถ้าถ้าถ้าปกติปีหนึ่งผมยังจะเก็บผลผลิตอันนี้ลองมา
โอ้โห
มา มาโกยโกยหัวดูโกยดูว่า
มาโกยดูเนาะมาโกยดู โอ้โห
ตั้งแต่ใช้ สารจับใบแมกมาผสมกับปุ๋ยทางใบ ช่วยลดต้นทุนครับเพราะว่าปุ๋ยเคมีช่วงนี้แพงเราเราต้องหาตัวช่วยที่ดี
สุดยอด ครับ
ต้องตัวนี้เลยครับสารจับใบแมกมา ฉีดพ่นพืชนำไปใช้ได้เลย
โอ้โห
ไม่มีไม่มีการชะล้างออกฝนตกก็ไม่ไม่ต้องกลัว ดูดซึมซึมเลยครับฉีดพ่น
โอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ยอดธงนะครับที่ให้มาดูผลผลิตผลลัพธ์กับ กับมันสำปะหลังนะครับอันนี้คือ ของจริงนะผมยังตื่นเต้นเลยครับ พูดไม่ออกเลยครับ ตื่นเต้นมากๆแทนพี่เขาด้วยนะครับ ที่ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากคร
ครับครับ ผมัขอฝากหน่อยหนึ่งครับ
บ ครับ
สำหรับเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลัง ช่วยลดปุ๋ยเคมีด้วยครับ ปุ๋ยเคมีช่วงนี้แพงครับ ใช้สารจับใบแมกมาผสมกับ ปุ๋ยน้ำทั่วไปตามท้องตลาดฉีดพ่นได้เลยครับรับรองไม่ผิดหวังครับ ของเขาดีจริงครับ แล้วผลผลิตท่านจะ ได้ เพิ่มแน่นอน ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตได้แน่นอนครับ ต้องสารจับใบแมกมาครับ สุดยอดมากครับ